สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวลัคนาราศีธนูนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนูนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แม่หมอใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้ เรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle กันก่อนเลยนะคะ ว่าคนโสดสนิทชาวธนู ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Find Balance Find the balance between your work, rest and playtime and you will have more energy, harmony and productivity in your life. Take a power nap นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีค่ะ คนโสดสนิทชาวธนู โคจรเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะ ที่แปลว่าการทำกิจกรรมสนุกสนาน การทำอะไรใหม่ๆ การท่องเที่ยว creativity ความคิดสร้างสรรค์ แต่ทีนี้ด้วยความที่ดาวยูเรนัสเนาะดาวมฤตยูเนี่ยโคจรในเรือนอริที่แปลว่าการทำงาน ดาวมฤตยูคืออะไรที่เกี่ยวกับการปรับปรับฉับพลัน งานมันอาจจะมีอะไรให้เราต้องปรับเปลี่ยนปุ๊บปั๊บนะคะ แต่ทีนี้ตัวเราเนี่ยก็เป็นมุ่งมั่นไง ด้วยความที่เราแบบช่วงเนี้ยฮอต ต้องบอกฮอตนะคะเนาะคนโสดสนิทชาวธนู เราเป็นราชาโชคอ่ะ คือเนื้อหอมนะคะเนาะในเรือนแบบลูกน้องบุตรบริวารคนอ่อนกว่า การท่องเที่ยว การละเล่น การอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับความสุขความสนุกนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆด้วย ทีเนี้ยเราก็จะอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ให้ให้ตัวเองไหมนะก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ดาวเรือนอริมันแปลว่าสุขภาพด้วยเนาะ บางทีเราอาจจะใช้ชีวิตเขาเรียกอะไร เราใช้ชีวิตเยอะ <laughs> เราใช้ชีวิตเยอะ แล้วคำว่าใช้ชีวิตเยอะหมายถึงว่าเราแบบเรา enjoy life นะนึกออกไหมคะ เรา enjoy ชีวิต แล้วก็อาจจะไม่ได้มันไม่สมดุลน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณ balance นิดนึงนะคะ ทีนี้ พฤหัสในเรือนปุตตะเนาะ แบบ ก็มีความสุขนะคะ ยังมีความสุขอยู่ค่ะ คนโสดสนิท ทีนี้บางคนนะ ปุตตะยังแปลว่าคนคุยด้วยนะคะ <laughs> ดาวคนคุยก็เป็นมหาอุดด้วยค่ะ ตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ you are exactly where you need to be นะคะ เราสามารถที่จะพาตัวเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้นะบอกเลยว่าดาวหลายดวงค่ะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะที่แปลว่าการเดินทางเพื่อนฝูงสังคมเพื่อนบ้านการติดต่อดาวเพื่อนราหูค่ะ ก็ยังอยู่ในเรือนพันธุนะคะ เอ่อสหัชชะไปไหนสหัชชะมาพันธุเพื่อนฝูงสังคมมาที่บ้านไหมนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้ถามว่าตัวคุณถ้าคุณมีความสุขคุณแฮปปี้มันก็โอเคนะนะคะเนาะก็กอบโกยค่ะ ช่วงเวลาที่มีความสุขนั้น แม่หมอมีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะลัคนาธนูเนี่ยพฤหัสในเรือนปุตตะเนี่ยเขาได้ เขาเพิ่งมีมีน้องเนาะนะคะเพิ่งคลอดลูกอืมก็แบบ เก็บสถิติไปนะคะ ในส่วนของนักโหราศาสตร์นั้น <laughs> อ่ามาดูกันพลังงานตัวตนของคุณค่ะ The Chariot ค่ะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณ คนโสดสนิทชาวธนูในเดือนนี้การเดินทางเด่นมากๆนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าไปยังเรือนสหัชชะด้วยค่ะ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ อ่า ตรงนี้เนี่ยวันที่เก้ามีนาเนาะ ตรงนี้เขาเรียกตำแหน่งของศุกร์เนี่ยยังอีกได้ตำแหน่งหนึ่งเขาเรียกปทุมเกณฑ์นะคะ คือเนื้อหอม เพราะเขาจะโยกกับลัคนาเรา เพราะฉะนั้นตัวเราจะเนื้อหอม ไอ้ปกติก็เนื้อหอมอยู่แล้วเนาะ เป็นราชาโชค ทีนี้ศุกร์มาก็ยิ่งมาทำให้เนื้อหอมอีก โยกลัคนาแล้วก็โยกดาวพฤหัสดาวประจำตัวนะคะ ในเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมเดินทางไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ The Chariot ไพ่แห่งอัศวินรถม้านะคะ เออ ทีนี้ในเรื่องของความรักล่ะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าในอดีตในอดีตคุณไปเจออะไรมาบ้าง อืม มี King of Pentacles นะคะ The Moon เด็กถือดาบ แปดถ้วย ในอดีตคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลุมเครืออยู่เหมือนกันนะ อาจจะมีคนนึงเอาแต่ใจนะ แล้วก็อีกคนนึงก็ต้องการความมั่นคงหรือความชัดเจน อาจจะต้องการ commitment ก็ได้นะคะเนาะ อืม เนี่ย The Moon นะ บางทีแบบถ้าสมมติว่าเป็นคนคุยเนาะ ก็อาจจะยังไม่มีสถานะก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นแฟนกันมันมีความ มีมันมีความแบบไม่ไม่ลงรอยกันเลยบางอย่าง อาจจะมีคนนึงที่เอาแต่ใจเนาะนะคะ แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ขี้งอนก็ได้ ส่วนอีกคนนึงก็เรื่อยๆเฉยๆนะคะ <laughs> ประมาณนั้น โอ้ มีไพ่แปดถ้วยด้วย บางคู่บางคนในอดีตคุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเติมไม่เต็ม คือถามว่าสมมติว่าถ้ามันต่อให้มันคลุมเครือหรือไม่คลุมเครือเนาะ มันจะมีรอยรั่วในความสัมพันธ์นะคะในอดีตนะคะ มันจะมีรอยรั่วในความสัมพันธ์ในอดีต เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องอะไรเอ่ย หกดาบ เก้าดาบ อืม อาจจะเป็นความห่างไกลกันไหม ไม่ค่อยมีเวลาให้กันไหม นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความห่างไกลกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คู่ครองคนรักของคุณเขาคือดาวพุธเรือนของมิถุน เป็นคนชอบเข้าสังคมอยู่แล้วอะค่ะ ก็เดินทางเก่ง อีกอย่างหนึ่งเรามองว่า สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีรอยรั่วอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะงอนนะคะ ฝ่ายหนึ่งจะมีคนหนึ่งที่ทุ่มเท จะมีฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับความรักอะนะคะ การให้รับไม่เท่ากันอะ อืม ก็อาจจะรู้สึกว่าเออแบบ พอแล้วเลยวันนี้ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะตัดใจออกมาประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆ จะเป็นเช่นไรในเดือนนี้ มีพลังงานของสองเหรียญ High Priestess Judgment สี่ดาบ แล้วก็เก้าถ้วย เอาล่ะ สองเหรียญมาเลยใบแรก ถ้าดูจากหน้าไพ่เราจะเห็นถึงความลังเลถูกต้องไหม เหมือนเขาเล่นเหรียญซ้ายขวาซ้ายขวา ในแง่ดีคือคนที่ปรับตัวนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะปรับตัวเก่ง ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวเฉลียวฉลาดนะคะ แบบมิถุนเนี่ยก็บอกเลยว่า หาตัวจับได้ยากในเรื่องของความเฉลียวฉลาดต้องให้เขาเลย ทีนี้ไพ่สองเหรียญเนี่ยบ่งอะไรบ่งบอกอะไร บ่งบอกถึงความไม่ stable วันที่ สาม มีนาคมดาวดวงแรกที่จะขยับนะคะ คือดาวประจำตัวคู่ครองคนรักของคุณเสิร์ชคือวิ่งเดินเร็วนะคะ เข้าไปในเรือนพันธุได้ตำแหน่งประและนิด ประแปลว่าของคนอื่น นิดแปลว่าน้อยนะคะ เหมือนน้อยนิด เพราะฉะนั้นเมื่อดาวประจำตัวของคู่ครองของคุณเป็นแบบนี้นะคะ ในตำแหน่งช่วงเดือนมีนาคมก็จะบอกว่ามีความไม่ stable นะคะไพ่ High Priestess มาเช็คให้ดีคำว่าประแปลว่าของคนอื่น ว่าเขาคนนี้มีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ มีใครอยู่แล้วหรือเปล่า หรือ อาจจะเลิกมาแล้วก็ได้ แต่ว่า เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายอะไรประมาณนี้นะคะเนาะได้ทั้งหมดหรือผ่านการที่ ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ไม่สมหวังในความรักนะคะ Judgment คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณในด้านของศาสนาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีภาษา บางคนอาจจะเคยผ่าน trauma คนนี้ผ่านเรื่องราว เอ่ออาจจะผ่านเรื่องราวบางอย่างในในช่วงเดือนที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะในช่วงประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เอ่อเขาเพิ่งผ่านเอ่อ บ้านแปดมานะคะ บ้านของการ transformation ไพ่นี้ใบนี้ก็คือ transformation คือการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนคนนี้อาจจะเพิ่งเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างออกมาเนาะนะคะ อ่าที่เอ่อมีไพ่สีดาบ่งบอกถึงคนคนนี้เป็นคนที่ ทำไมดูเหนื่อยจัง ก็นางเพิ่งจบนะจบอะไรมาหลาย ๆ ดวงเลยอะนะคะ ดาวทยอยเข้าเรือนเรือนแปดค่ะ คือเรือนมรณะในทางภาษาไทยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษคือ transformation อะบางคนอาจจะจบโปรเจกต์ โปรเจกต์เก่า จบโปรเจกต์เก่าแล้วก็จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ บางคนจบงานเก่าเริ่มงานใหม่ บางคนเรียนจบนะคะ แล้วก็จะเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นได้หมด นะคะ เออเดี๋ยวแม่หมอขอขยายหน่อยละกันว่า สี่ดาบ เขาไปเจออะไรมา อันนี้แม่หมอสับไพ่แล้วนะคะ ไปเจออะไรมา อืม เหนื่อยอะไรอะ เหนื่อยจากความเป็นโสดเหรอ อ๋อ เหนื่อยจากกว่าจะหลุดออกจากออกจากการที่แบบเป็นโสดมาน่ะ เหนื่อยนะคะ ไปเจอความสัมพันธ์ที่อึดอัดแต่ตอนนี้เขาเป็น freedom แล้วเขาอิสระแล้ว นะคะ เขา freedom เขาอิสระแล้วหนึ่งเหรียญนะต้องการเริ่มต้นใหม่ละ เรามองว่าเขาน่าจะเจอความสัมพันธ์ที่ เอาจริงๆคือ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง เหมือนจะเจ้าชู้อะแต่ว่าจริงๆอะไม่นะ ถ้าสมมติว่า ถ้าเขาได้เจอคนที่ใช่ที่สุดที่ที่ที่แบบ ที่มัน เหมือนแบบคนคนนั้นของเขาอะอ่า someone ที่แบบเขารอ ที่ใช่จริงๆ soulmate หรือเนื้อคู่หรืออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าใช่จริงๆ คนคนนี้จะหยุด นะคะ แต่ personality เนื่องจากเป็นคน friendly คนคนนี้เป็นคน friendly นะคะ เป็นคน friendly เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม มันเลยทำให้เขาอาจจะดูเจ้าชู้อะนะคะ เนี่ยมีเก้าถ้วยมาด้วยเห็นไหม คืออันที่จริงอะก็อาจจะมีตัวเลือกก็ได้นะคะ อาจจะมีคนคุย แต่ว่า ตัวเขาเนี่ย ถ้าสมมติว่า เขารักใครนะเขาก็จะทุ่มเทมาก แล้วเขาก็จะหยุดอยู่คนคนนั้นเลยนะคะ ประมาณนั้น อ่ะน่าจะมีตัวเลือกอยู่ ก็ก็เป็นช่วงที่ เพิ่งเปลี่ยนมาเนาะ นะคะ The Sun ค่ะ ถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้างคะ ว้าว The Sun เลย <coughs> แล้ว The Devil มาทำไมก่อนนะ <laughs> หนึ่งเหรียญด้วยเออ <laughs> อ่ะ มี The Sun ค่ะ The Shadow Side นะคะ คือไพ่ Devil มี The มี The Tower ค่ะ Eight of Swords แล้วก็หนึ่งเหรียญ บ่งบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย จะเป็นความสัมพันธ์ที่มี passion เนาะ ไพ่ Devil คือแบบมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ มีแรงดึงดูดอะค่ะ อืม มีแรงดึงดูดในเรื่องของ สิบแปด บวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเนาะ จะค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่ทีเนี้ยบาง แต่อาจจะมามาหายหายได้นะคะ ดาวประจำตัวเขาไม่ไม่นิ่งอะมันเหมือนเส้นปะ เส้นปะมันไม่เป็นเส้นตรงใช่ปะมันแบบขีดขีดขีด ถ้าเรามองว่าขีดขีดขีดคืออะไรอะมันก็ไม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะ Tower เดี๋ยวคุยบ้างไม่คุยบ้าง ทำให้เราแบบ คิดถึง มันจะทำให้เราคิดถึงอะมันมีไพ่ Shadow Side มาด้วย อืม คนคนนี้มีเสน่ห์แปลกๆนะคะ ดาวเขากุมคู่กับดาวราหูแล้วก็ดาวพระเกตุเท่ากับความแปลก ไม่เหมือนใคร และน่าหลงไหล อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะ ถ้าคุณชอบความมั่นคงและ stable แต่ถ้าธนูชอบ passion เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์ ความสัมพันธ์นี้จะทำให้บางครั้งบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดนะ ถ้าคุณบอกว่าโอเคทำไมจะต้องมา มีความสัมมามาเจอความสัมพันธ์อะไรที่มันคาดเดาอะไรไม่ได้ มันยังคาดเดาอะไรได้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ดาวพุธเขาเป็นประเป็นนิดอะนะคะ อาจจะต้องรอนู่นนะคะ กลางปีเป็นต้นไป ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอะเล็งลัคนาคุณเนาะ อันนี้แม่หมอ แชร์ล่วงหน้าให้ฟังนะคะ เนี่ยประมาณกลางปีเป็นต้นไป เขาจะเป็นเกษตรนะคะ ตรงเนี้ยอีกจุดอีกจังอีกจุดหนึ่งนะอีกจุดหนึ่งนะคะอ่าแต่ว่าโอเคเอามาที่เดือนนี้ก่อนละกันมีนานะเราจึงเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีการ support หรือช่วยเหลือ ซึ่งผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันก็ได้ คุณจะเจอกับเขาจากเพื่อนแล้วก็การเดินทางนะคะ อย่างคาดไม่ถึงด้วยแหละ เพราะว่ามันจะมีดาววินาศแล้วก็สหัชชะพวกนี้เนาะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดาวที่บ่งบอกถึงการเดินทาง ดาวที่บ่งบอกถึงความคาดไม่ถึง ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนในโลกออนไลน์ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็น partner หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่คุณ connect ด้วย เช่นเป็น connection ก็ได้นะคะ อืม คือก่อนหน้านี้เขาอยู่ในเรือนเพื่อนของคุณเนาะ แล้วเขาโยกกับลัคนาคุณยังไม่หมอเลยต้องเท้าความ เพราะว่าดาวมันจะสอดคล้องมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าการเดินทางของคุณ อาจจะทำให้คุณเจอกันกับเขาได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงกลุ่ม connection ของคุณ กลุ่มเพื่อนของคุณ สังคมของคุณ แนะนำให้นะคะ ประมาณนี้ อืม บางคนอาจจะเป็น ญาติพี่น้องแนะนำให้ด้วยก็ได้นะเนี่ย นะคะ มันมีดาวสุภะไปเจอกันด้วยตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา สุภะคือผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ นะคะ หรือ ผู้ใหญ่ในสายงานก็ได้ หรือว่าผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ ในครอบครัวเราแนะนำให้ นะคะ ทีนี้หากเพื่อนๆเนี่ยกำลังตามแม่หมอขอขยายแปดดาบหน่อยนะคะ แม่หมออยากทราบแปดดาบคืออะไร หากเพื่อนๆกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่มี passion เนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังคาด ยังคาดเดาอะไรมากไม่ได้นะ อาจจะมามาหายหายหรอก แต่ว่ามันก็มีความสุข เพราะเขาอยู่คู่กับดาวสุภะ แปลว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็ได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในแวดวงสังคมของเขานะคะ แปดดาบคืออะไรคะ อืม เขาอาจจะไม่ stable มันเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวร้ายๆมาก็ได้อย่างที่แม่หมอบอก เขาอาจจะถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังมาเนาะ ชิ่งสองดาวลาภะเขาเข้าเรือนมรณะ นะคะ ลาภะก็ยังแปลว่าความรักได้ด้วย นะคะ อืม สามดาบเนี่ยดูดิ รักสามเศร้าเราสามคน เราก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยออกมาแบบเจ็บๆอะนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นว่าฉันจะไม่เจ็บอีกอะ ฉันต้องไปข้างหน้า ฉันต้องไม่เจ็บอีกการที่ฉันพายเรือออกมาแล้ว มาแบบเจ็บๆอะ ไปตายดาบหน้านะคะไพ่ใบนี้ แต่ก็ยังคอยไปสืบไปส่องเขาอยู่นะ เออ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ความเจ็บมันมีค่ะ ทุกคนมีความเจ็บ แต่มันต้องใช้เวลาในการฮีลเนาะ สามดาบมาเลย สิบดาบ ดาบปักหลังมาเลยนะคะ โอเค เรารู้สึกว่าโอเค ถ้าถ้าสมมติว่าเขาจะไม่ stable มันก็ไม่แปลก ถ้าเขาเพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมาเนาะ อย่างที่บอกว่าชิ่งสองผ่านเรือนเรือนการเปลี่ยนแปลงมา เดือนที่ผ่านมาค่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาความสัมพันธ์นะคะที่ ที่มี passion มีเสน่ห์ มีความน่ารัก ชอบเข้าสังคม มีความ diversity <laughs> diversity มีความหลากหลายนะคะ มีความหลากหลาย มี เป็นคนไม่อยู่นิ่งอะค่ะ ชอบคุย ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ชอบแสดงออก บางครั้งก็อินดี้ บาง จะบอกว่าสามวันดีสี่วันร้ายก็ไม่ใช่ แต่ความว่าเป็นดาวพุธคือดาวที่โลเลที่สุดในทุกในสิบดาวนะคะ ทั้งหมด ก็จะบอกเลยว่าความเฉลียวฉลาดมันเป็นเพราะว่าเขาสนใจหลายๆอย่าง ความสนใจหลายๆอย่างจะทำให้เขาชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบคุยกับเพื่อน เพื่อนเยอะ แล้วก็เป็นคนปรับตัวเก่ง ชอบเรียนรู้ คนคนนี้คือตอบโจทย์ energy เขาจะมีความ เอ่อ มีสีสัน เขาเรียกมีชีวิตชีวานะคะเพื่อนๆ เนาะ เออ เขาจะมีชีวิตชีวา เดือนนี้เขาจะเริ่มมีชีวิตชีวา <laughs> นะคะ เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนาะ พอดาวอังคารของคุณเนี่ย ในเรือนการเงินค่ะ ขยับเข้าเรือนสหัชชะในวันที่ สิบห้า อาทิตย์ขยับก่อนเนาะ อาทิตย์สุภะ สุภะสหัชชะวันที่ สิบสี่ นะคะ ตำแหน่งนี้ดาวอาทิตย์ขยับ พอวันที่ สิบห้า ดาวอังคารขยับค่ะ ไปเจอ อ่ะ เข้าสหัชชะเหมือนกัน หมดแล้วนะคะ ขยับหมดแล้ว เมื่อดาวอังคารขยับวันที่ สิบห้า มีนาคม แปลว่าในฝั่งของเขา ตัวเขาเนี่ย ก็จะมีแรงมากขึ้น เพราะว่าดาวอังคารเขาตกมรณะอยู่นะคะ คือดาวอังคารตกเรือนนี้ไม่ ไม่มี ไม่ค่อยมีแรงที่จะขยับทำอะไร มันมีก็เป็นประมาณนั้นนะคะ แสดงว่าช่วง energy สิบห้า มีนาคม แม่หมอมองว่ามันจะเป็นช่วงที่หลายๆอย่างขยับดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่มันก็ยังอย่างที่บอกแหละนะ ถ้าเพื่อนๆแบบ โอเค ถ้าสมมุติว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ตัวของคุณเอง คุณก็มีความสุขที่คุณจะคุยอะ เขาก็มีตัวเลือกนะคะ ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลม มีชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ มีชาวเมษลัคนาเมษ มีชาวมังกรลัคนามังกร ชาวพิจิกลัคนาพิจิก ชาวกรกฎลัคนากรกฎมาเยอะมาก ถึงบอกว่า diversity ไง diversity มันคือความหลากหลายนึกออกไหม เออ มันคือความแบบ หลายสิ่งหลายอย่างเบลนเข้าด้วยกันน่ะ เนี่ย คนคนนี้มี มี มีทุกธาตุเลย คำว่ามีทุกธาตุเนี่ย แสดงว่า personality บุคลิกภาพเขาจะเป็นแบบนั้นนึกออกไหมคะ อ่า แต่ไพ่ The Sun นะไพ่ที่ดีที่สุดเนี่ยจะมาขยับเอาความไม่ stable ขึ้นมา ช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่กับตัวเขานะคะ ของคุณเนี่ยในเรือนพันธุ เนี่ยแหละดาวพระอาทิตย์คือไพ่ใบนี้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับที่เป็นเจ้าเรือนสุภาของคุณ นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้โดดเด่นค่ะ อยู่ที่ว่าเขาจะแสดงออกว่าโดดเด่นหรือไม่มากกว่า นะคะ เพราะความเฉลียวฉลาดอย่างดาวพุธ เขาเรียกว่าอยู่เป็น <laughs> นึกออกไหม อืม นะคะ ประมาณนี้ มีความสามารถทางภาษาด้วยเนาะ อาจจะชอบ อาจจะเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติเนี่ย ก็คือพูดภาษาอังกฤษ ก็คือมีความสามารถในด้านภาษาที่สองที่สามนะคะ หรือทำงานต่างประเทศค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำเนี่ย ต่างประเทศนะคะ เป็นคนที่อ่อนกว่าวัยค่ะ จะด้วยอายุเท่าไหร่แต่จะมีลุคที่อ่อนกว่าวัย แล้วก็มีกิจกรรมสนุกสนานนะคะ ยิ้มเก่งเลยประมาณนี้ค่ะ เพื่อนเยอะค่ะ โอเค เรามาดูกันค่ะ พลังงานเอาคำจะเป็นเช่นไรคะ Death ค่ะ King of Pentacles Page of Swords The Fool ค่ะ แล้วก็ The Chariot ในเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะ ในส่วนของหลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ดาวอังคาร ดาวศุกร์จะไปเจอกับดาวเสาร์คู่เสี้ยนศัตรู อังคารศุกร์ก็เป็นมิตรกันเนาะนะคะ ทีนี้อังคารมาจากไหนคะ ปุตตะลาภะ ศุกร์มาจากไหน เออขอโทษค่ะ ปุตตะวินาศ ศุกร์มาจากไหน อริลาภะ ไปเจอกันกับดาวการเงินในเรือนสหัชชะ มีโอกาสนะคะที่คุณน่ะจะได้เขาเรียกอะไรอะ แก้ไขปัญหาและได้รับความสำเร็จ ปุตตะคือการลงทุนใช่ไหมที่บอกบางคนอาจจะมีการ ทำอะไรบางอย่าง เช่น คุณจบโปรเจกต์เก่า คุณจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ไพ่เดทเนาะ จบโปรเจกต์เก่าคุณเริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เพราะว่าอริวินาศจบไปแล้ว ทีนี้ปุตตะลาภะคือการแข่งขันการเสี่ยงการประมูล บางคนอาจจะมีการประมูลงานก็ได้นะคะ อ่า หรือไปเหมือนลงทะเบียนสอบอะไรบางอย่างเนี่ย เพื่อแข่งกับคนอื่น นึกออกไหมคะ ประมาณนี้ อริลาภะเนี่ยคือการแข่งขันเพื่อที่จะได้รับลาภผล นี่คือความหมาย ปุตตะวินาศ การทำอะไรใหม่ๆ อย่างคาดไม่ถึง โปรเจกต์ลับๆ อะไรลับๆ หรือโปรเจกต์ต่างประเทศก็ได้ค่ะ เดทคือต่างประเทศ เพราะฉะนั้นลัคนาราศีธนูคนโสดสนิทอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของตรงนี้นะคะ เรื่องต่างประเทศ หรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะ การแข่งขันอะไรพวกนี้นะคะ คือเราจะสำเร็จไหม เรามีเพื่อน เรามีคู่มิตรเนาะ เรามีบริวาร มีลูกน้องนะ ปุตตะ บริวารลูกน้องหรือคนอ่อนกว่า หรือใครก็ได้ที่เป็นแบบ เอ่อ บริวารของเราค่ะ เอ่อ ไพ่เด็กดาบมาเนี่ยมันคือการแข่งขันเนาะ แต่ว่าก็จะมีการช่วยเหลือ ก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะ เพราะเป็นคู่มิตรกันที่นี่เสาเนี่ยเป็นเสี้ยนศัตรูใช่ป่ะ เขาคือการเงิน แปลว่าอาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่าที่จะผ่านออกมาได้ กว่าที่จะทำได้ ก็ต้องใช้เงินเยอะ หรือการที่คุณจะได้รับลาภผลการแข่งขัน ถ้าคุณค้าขายคุณอาจจะมีคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะต้องลงทุนเยอะ ต้องปรับเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน product อะไร ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างงี้เนาะ ได้ทั้งหมดค่ะ คือมันจะมีอุปสรรค มันไม่ มันไม่ได้มาง่ายๆ เดท เห็นไหม เนี่ย เสาคือคนเก่าคนแก่ เด็กอะถือแอปเปิลไปให้ เห็นไหม แบบ อ่ะ ช่วยหน่อยได้ไหม เนี่ย ก็อาจจะต้องแบบ ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็ลูกน้องนะคะ ส่งลูกน้องไปให้ลูกน้องช่วย <laughs> ก็คืออาจจะมีบริวาร บางคนอาจจะเปลี่ยนบริวารใหม่ก็ได้ค่ะ ลูกน้องคนเก่าลาออกคนใหม่มา อย่างเงี้ยค่ะ อ่านได้อย่าง อ่านได้หลายอย่าง เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของการพูดคุยไง ของการเจรจา ของการเดินทางด้วยค่ะ สหัชชะคือการพูดคุยแล้วก็การเดินทางอะ เห็นไหม เอ่อ ก็ต้องบอกเลยว่า keyword ของเดือนนี้คือไพ่ของการแข่งขันที่เรื่องของความรักล่ะคะ ความรักเนี่ยมันอยู่ในเรือนพันธุเนาะ ดาวคู่ครอง แม่หมอเลยมองว่าเนี่ยไพ่ Chariot มาอีกแล้ว ไพ่ของการแข่งขันนี่ก็ไพ่ประจำตัวก็ Chariot แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเรามองนะว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ แต่ยังอยู่ในช่วงของการประคับประคองนะคะ อยู่ ยังอยู่ในช่วงของการประคับประคอง จนกว่าจะถึงช่วงเดือนเมษายนที่ดาวประจำตัวคู่ครองของคุณเนี่ยเขาจะโคจรเข้าไป จะเจอไหมนะ เดี๋ยวแม่หมอดูก่อนอ๋อ น่าจะไม่เจอเดือนหน้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าน่าจะประมาณพฤษภานู่นน่ะ <laughs> หลังพฤษภา เพราะดาวประจำตัวคุณจะขยับเข้าเรือนอริ เดี๋ยวเดี๋ยวดาวพุธก็จะเข้าอริด้วยกันนะคะ น่าจะประมาณหลังพฤษภา ตรงนู้นน่ะ ดาวเราจะไปเจอกันเขาพอดีเลยนะคะ แต่ตอนนี้ใดๆก็ตามแม่หมอยังมองว่ามันเป็นช่วงจังหวะของอิสระมากกว่าแหละ ธนูอาจจะมีความสุขกับการทำงานไหม คนโสดสนิทอาจจะมีความสุขกับการทำงานไหม King of Cups ถามว่าคุณมีใครในใจไหม มีนะ บางคนอาจจะมีคนที่มีไปแล้วในใจก็ได้ ลาภะเนี่ยอีกเรือนนึงนะคะ ลาภะเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์ในเรือนสหัชชะ มีโอกาสด้วยนะคะ อาจจะเจอกันจากการเดินทางนี่แหละ อาจจะมีการพูดคุยกันแต่ยังอยู่ในช่วงของการประคับประคอง นะคะ เพราะว่าเจอเสาเสี้ยนศัตรูอะยังถ้าเวลาเจอเสายังไงมันไม่ง่ายอะค่ะ เอาเอาง่ายๆเลยอย่างตัวเดือนนี้แม่หมอเนี่ยกุมภาเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยไปเจอดาวการเงินแม่หมอเนี่ยไปเจอดาวเสาร์ เงินไม่เข้าเลย เงินเข้ายากมากแล้วก็ช้าด้วย อันเนี้ยแชร์ให้ฟังนะคะ อิทธิพลของดาวเสาร์ <laughs> ดาวเสาร์คือความเหนื่อยค่ะ เราต้องเหนื่อยก่อนเขาถึงจะสบายใจ เราต้องเหนื่อยก่อน เราเราต้องเหนื่อยก่อนนะคะเขาถึงจะให้เรานึกออกไหมคะ เนี่ยแหละถ้าเราคิดแค่นี้อย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ความรักของคุณเนี่ยไปเจอกับดาวเสาร์ลาภะก็คือ ลาภะก็คือคนคุยอีกอีกเรือนหนึ่ง ปุตตะวินาศปุตตะก็คือคนคุยอีกเรือนหนึ่งแล้วไปเจอดาวเสาร์ ก็เลยบอกว่าเออมันมันจะมันมันจะมีข้อจำกัดอะค่ะของคุณในช่วงนี้นะคะแต่ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้นะแต่ไปเรื่อยๆนะคะเพราะเป็น The Fool อยู่เป็น King of Cups อยู่มันยังไม่ได้เป็นไพ่ที่ เดือนนี้มัน keyword ของคุณคือการแข่งขันนะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยเรามองว่ายังให้อิสระแก่กันและกันคุยบ้างไม่คุยบ้างถ้าคุณเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะต้องมีแฟนทันทีใดๆหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็คุณก็คุยไปเรื่อยๆแม่หมอมองแบบนี้นะคะในช่วงเดือนนี้ เอ่อประมาณนี้นะคะ ส่วนการเงินยังคงมั่นคงเนาะเงินของคุณเป็นดาวเสาร์มันก็ไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆอ่ะมันเป็นเกษตราธิบดีก็คือได้มาทีก็ได้ใหญ่อ่ะไม่ได้ได้เบาๆเหมือนคนอื่นเขา ดาวเสาร์เป็นดาวโปรเจกต์ใหญ่ๆได้มาทีก็หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจริงไม่จริงพิมพ์มาบอกเลยนะคะขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงส่วนบุคคลด้วยนะคะแต่ว่าลัคนาลัคนาราศีธนูเป็นเช่นนั้น นะ <laughs> จากสถิติที่ดูเอ่อของลูกดวงนะคะแล้วก็คนใกล้ตัวนะคะเขาเป็นผู้รับเหมานะคะแล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานนะคะซึ่ง เวลาได้ทีก็ได้ทีเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลามาคือมันไม่ stable ไงมันต้องต้องรอเบิกใช่ไหมเพราะต้องติดต้องติดต่อราชการอย่างงี้ใช่ไหมคะนี่ยกตัวอย่างนะคะ แชร์ให้เห็นค่ะว่า ในส่วนของดาวอะไรเป็นดาวแบบไหนดาวใหญ่ดาวเล็กก็มีส่วนนะคะที่จะบอกถึงเรื่องดาวเหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่โดยรวมก็ยังอยู่ในจุดที่ดีค่ะสำหรับคนโสดสนิทนะแม่หมอก็ ขอให้คุณโชคดีนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะหากเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะคะท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะรายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้านบนค่ะขึ้นให้แล้วที่หน้าจอคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะถ้ามีคำถามก็ทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ